นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง ท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน การประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน แสนเนิ่นนานมาบรรจบวันวิสา กลางเดือนหกยอยกพระพุทธา เป็นวิถีที่สืบมาแต่ช้านาน ต้นไม้ใหญ่ ย่อมหยั่งรากชอนไชลงใต้พื้นดิน เพื่อดูดน้ำหล่อเลี้ยงลำต้น กิ่ง ก้านใบ ให้เจริญงอกงาม พร้อมผลิดอกออกผล ให้เจ้าของชื่นใจ ต้นไม้จำต้องมีรากที่สมบูรณ์ฉันใด สังคมจะแข็งแกร่งและมั่นคงได้ จำต้องมีฐานคือวิถีวัฒนธรรม ที่สมบูรณ์และงดงาม เพื่อให้เกิดความสุขความเจริญฉันนั้น วันเพ็ญขึ้น15 ค่ำเดือน 6 คือวันวิสาขบูชา ยังสถิตมั่นคงดำรงอยู่ เพื่อให้ชาวพุทธถือปฏิบัติน้อมทำดีสืบต่อกันมา จนกลายเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาติ ไม่สามารถแยกออกจากวิถีไทยวิถีพุทธได้ เป็นวัฒนธรรมที่ดีงาม เกิดเป็นภาพแห่งความประทับใจและภาคภูมิใจ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในชาติ นำความเจริญรุ่งเรือง และสันติสุขมาสู่สังคมไทย ตามแบบอย่างที่ดี ที่มีมายาวนาน ย่อมวัดคุณค่าของคนในสังคมได้ วันวิสาขบูชา เป็นวันสำคัญสากลของโลก เพราะหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้และนำมาสอนชาวโลกนั้น ล้วนมีคุณูปการอเนกอนันต์เป็นอย่างยิ่ง จนกลายเป็นวิถีชีวิตประจำวัน ชาวโลกรับรู้ถึงรสแห่งธรรม ย่อมชนะรสทั้งปวง น้อมทำดีเป็นวิถีการดำรงชีพ นำสู่วิถีความเป็นชาวพุทธทั่วโลก เมื่อทำดี อย่าทำธรรมหยุดหยุด แต่ถือปฏิบัติตลอดไป จนเข้าไปอยู่ในสายเลือด จะเข้าวัดหรือไม่ แต่ก็ปฏิบัติธรรมอย่างจริงจัง วิสาขปุรณมี น้อมทำดีเป็นพุทธบูชาก็เพราะว่า หลักธรรมของพระพุทธองค์ เกี่ยวข้องกับวิถีหรือชีวิตประจำวันของเราแทบทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเกิด แก่ เจ็บ ตาย ทุกเพศทุกวัย ชายหรือหญิง ดังนี้แล้ว ชาวพุทธผู้ชาญฉลาด จึงสมควรน้อมปฏิบัติเป็นพุทธบูชาอย่างยิ่ง มีพุทธศาสนสุภาษิตบทหนึ่งกล่าวว่า สุขโข ปุญญัสสะ อุจจโย แปลว่า การสั่งสมบุญนำสุขมาให้ เริ่มต้นสั่งสมตั้งแต่วันนี้ เพื่อชีวีร่มเย็น โดยหลักบุญกิริยาวัตถุ หรือทางที่มาของบุญกุศล3ประการคือ ประการที่1น้อมทำดีด้วยหลักฐานใหม่ บุญสำเร็จจากการบริจาคทาน หรือการให้ เพื่อการสงเคราะห์ อนุเคราะห์ และเพื่อทำคุณ ซึ่งเป็นอุบายให้ลดความเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ ให้ความสงเคราะห์ผู้ยากไร้อนาถา คือน้ำมืออันนิ่มนวล ที่เปิดประตูหัวใจให้กว้าง มอบความเมตตาปราณีอย่างจริงใจ พร้อมที่จะฉุดดึงเพื่อนมนุษย์ให้ลุกขึ้นและเข้มแข็ง มือผู้ให้และมือของผู้รับย่อมประสานสัมผัสกัน ดวงตาทั้งคู่ย่อมแสดงไมตรีจิตต่อกันและกัน ดวงใจคู่นั้นประสานสวมกอดสร้างมิตรภาพ สัมพันธภาพให้เกิดขึ้นอย่างมั่นคง ประการที่สองน้อมทำดีด้วยหลักศีลใหม่ บุญสำเร็จจากการรักษาศีล รวมถึงกฎระเบียบกติกาของสังคมบ้านเมือง รวมถึงศีลธรรม อย่างน้อยๆก็คือหลักเบญจศีล หลักธรรมขั้นพื้นฐานของชีวิต แต่ทว่าสำคัญที่สุดของชาวโลก นับเป็นก้าวแรกแห่งสันติสุข โลกปราศจากการเข่นฆ่ากัน เพราะมีศีลข้อที่หนึ่ง โลกปราศจากการทุจริตคิดคดโกงกันเพราะมีศีลข้อที่ 2 โลกปราศจากการคิดนอกใจกันเพราะมีศีลข้อที่ 3 โลกปราศจากการหลอกลวงกันเพราะมีศีลข้อที่ 4 และโลกปราศจากการคลุ้มคลั่งเสียสติเพราะมีศีลข้อที่ 5 เบญจศีลจึงมีอานิสงส์ให้จิตไม่โกรธสันโดษในตนเป็นคนรักคู่ครองไตร่ตรองเรื่องพูดจาและมีปัญญาไม่ประมาท ประการที่ 3 น้อมทำดีด้วยหลักภาวนามัย บุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนา ฝึกปฏิบัติในชีวิตประจำวันโดยเจริญสติบริหารปัญญาของตน ไม่โยกไปทางใด ไม่ปล่อยใจไปตามกระแสกิเลส ไม่ตกหลุมพรางที่เขาดักไม่ตกหลุมรักที่เขาขุดล่อ รู้เท่าทันความคิดนึกตรึกตรองใจตน มีชีวิตที่อยู่กับตนและของตน ไม่ผูกติดกับความนึกคิดของอัตตาตน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะ วันวิสาขบูชา ก็คือวันพระพุทธเจ้า วันที่โลกได้รับอิสระจากความมืดมิด แสงสว่างแห่งดวงปัญญาปรากฏขึ้น พระปัญญาแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธองค์นั้น ประดุจหงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิดบอกทางแก่คนหลงทาง และส่องประทีปท่ามกลางความมืดมิด พระตถาคตเป็นแต่เพียงผู้ชี้บอกทาง แต่การเดินทางเป็นหน้าที่ของพวกเธอทั้งหลาย ที่จะฝ่าฟันปัญหาและอุปสรรคต่างๆจนหลุดพ้นไปได้ วันวิสาขบูชาก็เวียนมาทุกปี แต่จะมีใครที่ฉุกคิดจิตเกิดพลังเป็นกุศล พร้อมที่จะน้อมนำให้เกิดกุศลเป็นพุทธบูชา พลิกฟื้นดวงใจที่หลับไหลนี้ให้ตื่นขึ้นจากกระแสกิเลสตัณหา ที่ถาโถมใส่เรา จากพุทธกาลจนถึงบัดนี้ที่แสงธรรมแห่งพระพุทธองค์ ได้สาดส่องเพื่อให้มนุษย์เห็นแจ้งในวิถีแห่งชีวิตตลอดมา และจะเป็นตลอดไป วิสาขปุรณมีบริสุทธิ์ สมควรหยุดกรรมบาปเวรล่วงถลำให้ชีวิตอยู่กับบุญที่หนุนนำตามรอยธรรมรอยพุทธะพระสัมมา